ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูประจักษ์ใจสุระนะครับ กับบทเรียนออนไลน์นะครับ เรื่องแม่ปั๊มเบรกนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เราจะมาเช็ควงจรหรือสวิตช์ไฟเตือนน้ำมันเบรกนะครับ ในกรณีที่ น้ำมันเบรก รั่วนะครับทำให้ผู้ขับขี่ ได้ระวังตัวนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่รถยนต์นะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องเตรียมนะครับมัลติมิเตอร์นะครับมัลติมิเตอร์ที่ผมเตรียมมาคือมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ ซึ่งมีตัวเลขวิ่งขึ้นเลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้มัลติมิเตอร์ที่เป็น อนาล็อกก็ได้นะครับ แบบเข็มนะครับ2นะครับ ก็เตรียม นะครับ แม่ปั๊มเบรกนะครับ อันนี้ยกมาทั้งชุดเลยนะครับ ซึ่งจะมี สวิตช์เตือนนะครับ จะมีสวิตช์เตือน จะมีสวิตช์เตือนไฟ น้ำมันเบรกนะครับ อยู่ในฝานะครับ รุ่นนี้อยู่ที่ฝานะครับ ที่เอามาให้ดูวันนี้จะมีอยู่2รุ่นนะครับ อันนี้คือ ตัวแรกนะครับ ชิ้นแรกที่เอาให้ดูนะครับ ก็ จะมีลูกลอยนะครับ ซึ่งทำหน้าที่ตัดต่อ นะครับ จะมีสวิตช์อยู่ข้างในนะครับ จะตัดต่อกันด้วยแม่เหล็กนะครับ ในลูกลอยตัวนี้นะครับถ้าน้ำมันเบรกอยู่ในระดับเต็มนะครับ ลูกลอยจะเลื่อนขึ้น จะเป็นการตัดวงจรออกไป นะครับ จะไม่เตือนจะไม่โชว์ที่ หน้าปัดของรถยนต์นะครับ แต่ถ้าน้ำมันเบรกอยู่ในระดับต่ำนะครับ ซึ่งในกระป๋องของน้ำมันกระปุกของน้ำมันเบรกนะครับ จะมีแม็กมินนะครับ ถ้าอยู่ในระดับต่ำมิลนะครับ ลูกลอยเลื่อนลงมาในระดับมิลนะครับ ก็จะเป็นการต่อวงจรนะครับทำให้ไฟนะครับที่หน้าปัดรถยนต์โชว์นะครับ เตือนว่าน้ำมันเบรก กำลังจะหมดแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่ในการ หยุดรถนะครับ ซึ่งขั้นตอนการเช็คนะครับ ก็ใช้ สายไฟ2เส้นนะครับ ใช้สายไฟ2เส้นตัวนี้นะครับ มา ต่อคร่อมนะครับ มาต่อคร่อม กับ มัลติมิเตอร์ที่มีสายแดงสายสีดำนะครับ มาดูขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนในการ เช็คว่าสวิตช์ หรือวงจรตัวนี้ยังใช้งานดีหรือไม่นะครับ ก็ ให้เราเอามัลติมิเตอร์ขึ้นมานะครับ แล้วครับมองเห็นไหม แล้วปรับ ย่านการวัดนะครับ ไปที่โอห์มนะครับ ไปที่โอห์ม แล้วกดปุ่ม select นะครับ ไปที่ โหมดของ โอห์มนะครับที่วัดเสียงได้ด้วยนะครับ แล้วเราก็ นำ สายไฟทั้งสองเส้นนะครับสายไฟทั้งสองเส้นนะครับ มาทำการวัดนะครับมาทำการวัดโดย เอาสายไฟนะครับ มา สายสีแดงนะครับมาคร่อมกับ สายสวิตช์ของวงจรไฟเบรกนะครับสายสีแดงกับสีดำนะครับมาคร่อมกับวงจรไฟเบรกนะครับ ในลักษณะนี้นะครับอันนี้คือเป็นการสาธิตจำลองนะครับปกติจะมีปลั๊กนะครับ อันนี้การต่อวงจรนะครับ อันนี้ถ้ามีเสียงดังนะครับได้ยินเสียงไหมครับจะมีเสียงดังและก็จะมีค่า ความต้านทานขึ้นมานะครับอยู่ที่หน้าจอนะครับซึ่งถ้า เป็นแบบนี้แสดงว่าน้ำมันเบรกหมดแล้วนะกำลังจะหมดแล้วนะครับแต่ถ้าเติมเข้าไปนะครับก็จะไม่มีเสียงดังนะครับและจะมีตัวเลขที่อยู่บนหน้าจอคือ OL นะครับแต่ถ้า ลูกลอยเลื่อนลงมาเมื่อไหร่นะครับ ก็จะมีสัญญาณเสียงนะครับแล้วก็ จะมี ค่าความต้านทานซึ่งเป็นตัวเลขนะครับ โชว์ขึ้นมาบนหน้าจอนะครับเผื่อนักเรียนยังไม่เห็นนะครับ มองเห็นไหมครับ มองเห็นไหมเดี๋ยวกดไฟโชว์ขึ้นนิดนึง มองเห็นไหมครับมีไฟแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับนักเรียนจะประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือ สวิตช์ เตือนนะครับสวิตช์เตือน ระดับน้ำมันเบรกนะครับสวิตช์เตือนระดับน้ำมันเบรกนะครับสวิตช์ไฟเตือนระดับน้ำมันเบรกนะครับ พูดย้ำๆหน่อยนะครับ ก็จะติดตั้งอยู่ในกระปุกน้ำมันเบรกประมาณนี้นะครับจะติดตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ถ้าอยู่ในรถยนต์อันนี้เราถอดออกมาแล้ว นะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับตัวต่อไป จะเป็น สวิตช์เตือน น้ำมันเบรกสวิตช์เตือน แบบนี้นะครับจะมีลูกลอยอยู่ด้านในเห็นไหมครับจะเป็นสีฟ้าๆนะครับจะออกฟ้าๆหน่อยนะครับก็จะมีลูกลอยนะครับทำหน้าที่เป็นตัวตัดต่อนะครับสวิตช์นะครับ ไฟเตือนระดับน้ำมันเบรกนะครับตัวนี้ ถ้าไม่มีน้ำมันเบรกนะครับมันจะเลื่อนลงมาลูกลอยจะอยู่ในระดับต่ำนะครับระดับมิลนะครับ ก็จะมีถ้าเราวัดนะครับก็จะมีเสียงดังทันทีนะครับ เลือกโหมดก่อนนะครับ เลือกเป็นโอห์มนะครับ และเอาตัวที่ มีรูปของรูปสัญญาณเสียงนะครับ หรือรูปลำโพงนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ลูกลอยนะครับ อยู่ในระดับ ที่ ต้องเตือนเลยนะครับ มันต้องมีเสียงนะครับอันนี้มีเสียงแล้วก็จะมี ค่าความต้านทานขึ้นมา แต่ถ้าผมจำลองนะครับจำลองเป็นการเติมน้ำมันเต็ม ซึ่งต้องคว่ำนะครับ เพราะว่าให้ลูกลอยมัน ขึ้นมาในระดับแม็กนะครับ ในระดับข้างบนนี้เนาะ ก็ให้ลูกลอย คว่ำลูกลอยลงแบบนี้นะครับ ให้ลูกลอย จำลองว่าเติมน้ำมันเต็มไปแล้วนะ ก็จะไม่มีสัญญาณเสียงนะครับ ในมัลติมิเตอร์นะครับ จะไม่มีสัญญาณเสียง จะมีอะไรครับ ก็จะมีคำว่าตัวอักษรว่า OL นะครับ จะมีอักษรคำว่า OL และก็ จะไม่มีสัญญาณเสียงนะครับ ถ้า เงื่อนไขเป็นไปตามนี้นะครับ เป็นไปตามนี้ก็คือแสดงว่าสวิตช์เตือนระดับน้ำมันไฟเบรกเนี้ยยังใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้า เงื่อนไขทั้งสองตัวไม่เป็น เช่น ลูกลอยอยู่ลงมาระดับข้างล่าง แล้วไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่หือไม่อือนะครับ ไม่หือไม่อือเลย เฉยๆนะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนออกนะครับ ใช้เป็นอะไรครับ เป็น สวิตช์ลูกลอยตัวใหม่ เช่นตัวนี้ก็เปลี่ยนไปทั้งกระปุกเลยครับ สามารถเอากระปุกตัวนี้ มาเปลี่ยนได้นะครับ ในการซ่อมนะครับ ก็ลูกแม่ปั๊มพวกนี้สามารถเปลี่ยนกระปุกน้ำมันเบรกออกได้นะครับ แต่ถ้าตัวนี้จะดีหน่อยนะครับ ก็เปลี่ยนแค่ฝาเนาะ นะครับ ก็ ถือว่า เป็นแนวทางให้นักเรียนนะครับ ในการนำไปฝึกนะครับนำไปฝึก ตามใบมอบหมายงานนะครับที่ครูให้นะครับ เป็นการทบทวน นะครับ ศึกษาก่อนที่ จะเข้า สู่การเรียนนะครับ ซึ่งครูได้ทำเว็บไซต์นะครับ ให้พวกเราได้เข้าไปเรียนรู้นะครับ ก็จะมี ทั้งแหล่งการเรียนรู้เป็นออนไลน์นะครับ ก็จะมี ใบความรู้ ซึ่งก็จะเอา paper นะครับ ไปแขวนไว้ที่ Google Drive ให้เรา แล้วก็จะมีการถ่ายวิดีโอลงไปใน YouTube ให้พวกเราได้ศึกษากันนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอ การตรวจสอบนะครับสวิตช์ไฟเตือนน้ำมันเบรกเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ